สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับข่อยอีกแล้วเนาะ มื้อหนึ่งแม่น้องไอติมกินแหลก มื้อนี้จะมาทำเก็บหมูเนาะพี่น้อง มาทำกากหมูก็คือนี่แหละ เป็นหมูที่เฮาซื้อมาก็บ่ได้งามนักเนาะ แบบไม่ต้องง้อแดดเด้อ มาดูชมกันเลยพี่น้อง อันดับแรกก็คือนี่แหละ ข่อยสิเอาหมูนี่ นี่ข่อยตั้งน้ำฮ้อนอยู่เด้อ เพราะว่าเฮาต้มเพราะอีหยัง ต้มเพราะว่าเวลาหั่นเนี่ยมันหั่นง่ายเนาะ เฮาก็เลยต้องต้ม ต้มน้ำให้มันพอสักพักหนึ่งได้ เฮาอย่าต้มเหิง ให้มันเดือดประมาณสัก 5 นาทีก็ปิดได้เลย เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปเนาะ ตอนนี้หมูเฮาก็หั่นต้มแล้วพี่น้อง ต้มประมาณสัก 5 นาทีเนาะ บ่ได้ต้มให้มันเปื่อยแฮงเนาะ ต้มพอประมาณ พอเฮาหั่นได้หั้นนะ บัดนี้ข่อยก็เอามาหั่นให้เป็นชิ้น หั่นให้เป็นชิ้นแล้ว บัดนี้ข่อยก็มาหมัก เอาเกลือใส่หน่อยหนึ่งพี่น้อง เฮาเอาเกลือใส่แล้วก็เอารสดีใส่หน่อย พอให้มีรสชาติ แล้วบัดนี้เฮาก็เอาน้ำส้มสายชูก็ได้ หรือว่าน้ำมะนาวบีบใส่สักเปียงหนึ่งเนาะ เอาไว้ว่าให้มันกรอบพี่น้อง อันนี้คือว่าเฮ็ดแบบบ่ต้องง้อแดดได้พี่น้อง เดี๋ยวรอตอนที่จะเอาไปทอดกันเลย นั่นเฮาก็เอามาใส่น้ำมันเนาะ น้ำมันข่อยก็สิใส่พอประมาณ บ่ใส่หลายเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันจะเคี่ยวน้ำมันในโตของมันออกมาอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็ตอนที่เฮาลงมาทอดเนาะ รอเบิ่งตอนต่อไปว่า กากหมูที่เราทำแคบหมูไม่ได้ตากแดดนี่มันจะเป็นยังไง แต่หมูนี่ขอบอกไว้ก่อนเด้อพี่น้อง มันบ่แม่นหมูในส่วนที่สวยๆได้ มันเป็นหมูที่แบบเศษมันแล้ว ข่อยเอาลองมาเฮ็ดเบิ่ง มาลุ้นนำกันเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนนี้ระเบิด หมูกำลังออกพี่น้อง เพื่อน ตอนนี้ก็หมูกำลังแตกเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ยังอันน่ะบ่ได้พี่น้อง เฮ็ดวิธีใดสิบ่แตกเนาะ แต่ตอนนี้แตกพวกๆ เพราะว่ามันก็เป็นธรรมดา เฮาต้องเอาฝาหม้อปิดก็ได้เนาะ ไม่จั่งซั้นก็สิเลอะเทอะคักแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นเพื่อนๆ ถ้าว่ามันบ่กรอบแล้วเนาะ ท่าทางมันสิบ่พองนะพี่น้อง เฮาเอาขึ้นมาให้มันพัก ให้มันเย็นไว้ซะก่อนเนาะ ประมาณสัก 5 นาทีหรือ 10 นาที ให้มันเย็นแล้ว เฮาค่อยเอามาทอดใหม่ มันอาจสิ แล้วกากหมูมันสิพองขึ้น อันนี้คือว่า ถ้าเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง จากนั้นเราทำให้เย็นเรียบร้อยแล้วนะทุกคน พอเย็นแล้วเราเอาลงไปทอดใหม่นะ จะให้หนังเขาพองนะ คราวนี้มาดูนำกัน มาเบิ่งนำกันเด้อ ตั้งให้น้ำมันฮ้อน สิสำเร็จบ่ล่ะ
ให้เบิ่งนำแน่เด้อ ว้าว แซ่บ
เนี่ยนะ ดูนะคน มันจะขึ้นมาอย่างเงี้ย
โอ้ มันเอาไปตากแดดก่อนใช่ไหมนี่
นะ ทอดกากหมูแบบไม่ง้อแดด
ไม่ง้อแดด
จ้ะ ปกติเนี่ยเขาจะใส่แดดเนี่ยมันจะพอง อันนี้เราไม่ง้อแดดเลย เอามาเดี๋ยวนี้ทำเดี๋ยวนี้
โอ้
เนี่ยทุกคนเห็นไหม
ทีแรกเราเจียวน้ำมันมันออกก่อน
ใช่
แล้วก็ไปให้มันเย็น
ให้มันเย็น
แล้วก็มาทอดอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ เนี่ยเห็นไหม ขึ้นแล้วทุกคนเห็นไหม
เห็น เห็นครับ เห็น เห็น
เนี่ย ขึ้นพองแล้ว
เนี่ยเขาตอกแตกบอก
ค่ะ
ว่าแต่ข้าวตอกแตก
เนี่ย
โอ้
เข้าท่าไหมสูตรนี้
บอครับ ผมบ่มีเลือกเขาทาครับ
<laughs> ไม่อย่างนั้น เพื่อนๆก็เอามาทำได้นะทุกคน เฮ็ดได้ทำได้แบบฝนสิตกแดดบ่ออกกะเฮ็ดได้กากหมูไม่ต้องง้อแดด บ่เดี๋ยวขอยเฮ็ดให้เจ้าเบิ่ง